ฟันธงได้เลยว่าหนี้สินของแพทองธารชินวัตรที่แพทองธารเป็นลูกหนี้เขาเนี่ยทั้งเก้ารายการที่ระบุเอาไว้ในบัญชีทรัพย์สินที่มีเอกสารแนบแค่เก้าแผ่นรายการละแผ่นเนี่ย จึงไม่ใช่หนี้ที่อยู่ในรูปแบบของสัญญาเงินกู้แน่ๆแต่เป็นตั๋วสัญญาใช้เงินหรือที่แวดวงธุรกิจเรียกกันว่าตั๋ว PN ซึ่งเป็นหนี้สินที่แพทองธารซื้อหุ้นจากพี่สาวพี่ชายลุงป้าสะใภ้และแม่เป็นการซื้อหุ้นแบบซื้อเชื่อแล้วออกตั๋ว PN แทนการจ่ายเงิน
จ่ายค่าหุ้นด้วยตั๋ว PN ทำได้หรือไม่ ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับตั๋ว PN นะครับ ตั๋ว PN หรือว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยที่ใช้จ่ายกันแทนเงินหรือเช็คในการชำระค่าสินค้าอะไรก็ได้นะครับ แต่ในการอภิปรายเนี่ยเขาบอกว่าตั๋ว PN นี้เนี่ยใช้ในการซื้อหุ้น ซึ่งคุณแม่พี่ชายพี่สาวเนี่ยใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยจ่ายชำระค่าหุ้นให้กับนายก ซึ่งตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองแบบแบบแรกก็กำหนดระยะเวลาในการจ่ายที่ชัดเจนนะครับ แบบที่สองก็จ่ายเมื่อมีการทวงถาม นะซึ่งในการอภิปรายเนี่ยถือว่าเป็นแบบที่สองคือจ่ายเมื่อทวงถาม ส่วนจะมีดอกเบี้ยหรือไม่ก็แล้วแต่ตกลงกันระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย จากการอภิปรายเนี่ยบอกว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการทำนิติกรรมอำพรางหรือว่าธุรกรรมการซื้อปลอม เรื่องเหล่านี้ก็ต้องไปพิสูจน์ เพราะการใช้ตั๋วเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ซื้อและผู้ขาย ถ้าตกลงใจที่จะทำการซื้อขายกันเนี่ยก็เป็นเรื่องของสองคนนะครับ จะปลอมหรือไม่ปลอมก็ต้องไปพิสูจน์กันเชิงลึก ฉะนั้นสรุปได้นะครับว่าการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินซื้อหุ้นเนี่ยสามารถทำได้ แต่ก็มีเกร็ดความรู้มาแถมอีกนิดนึงนะครับว่าตั๋วสัญญาใช้เงินเนี่ยนะครับจะติดอากรฉบับละสามบาทในการจ่ายชำระ สี่พัน กว่าล้านเนี่ยเขาทำตั๋วสัญญาใช้เงิน เก้า ฉบับนั้นฉบับละสามบาทก็เสียค่าอากรสแตมป์เพียง ยี่สิบเจ็ด บาท แต่ถ้าเปลี่ยนจากตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นสัญญาเงินกู้เนี่ยจะติดอากร สองพัน ต่อหนึ่งบาทนะครับ สี่พัน กว่าล้านก็จะติดอากรนะครับ สองล้านบาท นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับจากการอภิปรายในครั้งนี้ครับ